เรื่องมีอยู่ว่า
วันนี้เลดี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์จีน ตอนนั้นมีจักรพรรดินีผู้ยิ่งใหญ่ และฮองเฮาผู้มากด้วยอำนาจ มีสตรีที่เลือกเส้นทางของเธอเอง หญิงสาวที่กล้าหาญพอจะหย่าร้างจากจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน เรื่องราวของพระมเหสีเหวินซิ่วจึงไม่ใช่เพียงตำนานในวังหลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย จากราชสำนักอันเคร่งครัด สู่โลกใหม่ที่ผู้หญิงเริ่มมีสิทธิ์เลือกทางชีวิตของตัวเอง เธอเกิดปี 1909 ที่เซินหยาง ครอบครัวก็เป็นตระกูลผู้ดีชาวแมนจูนะ ไม่ได้รวยเวอร์ แต่ก็มีเกียรติมีฐานะอยู่บ้าง ตั้งแต่เด็กเหวินซิ่วเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เรียนเก่งอ่านออกเขียนได้ ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วสำหรับยุคนั้น เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่แทบไม่ได้เรียนสูงๆ บิดา อูจงเซิง เป็นชาวแมนจู ตระกูลนี้สังกัดเผ่าสู้หูกัวหวาน ใน 8 กองธง Eight Banners ของแมนจู ตำแหน่งก็อยู่ในระดับขุนนางเล็กๆ มารดา ประวัติไม่ค่อยมีการบันทึกชื่อจริงอย่างเป็นทางการ แต่ทราบว่าเป็นหญิงชาวแมนจูเช่นกัน อยู่ในวังวนของตระกูลที่มีความสัมพันธ์กับขุนนางระดับรอง เหวินซิ่วเติบโตมาในบ้านที่ดี มีเชื้อสายผู้ดีพอให้ถูกเลือกเข้าสู่ราชสำนักได้ แต่ไม่ใช่ตระกูลที่มีอำนาจทางการเมืองใหญ่โตนัก เหวินซิ่วมีน้องสาวหนึ่งคนที่สนิทกันมาก และเป็นคนที่ช่วยเธอหนีออกจากบ้านพักจิงเหวียนไปยื่นฟ้องหย่าในปี 1931 จะเห็นว่าครอบครัวเธอเป็นเหมือนสะพานที่ทำให้เธอมีโอกาสถูกคัดเลือกเข้าเป็นพระชายา เพราะถึงจะไม่ใช่เชื้อพระวงศ์ตรงๆ แต่ก็มีเชื้อสายแมนจู และตระกูลมีเกียรติพอควร จึงถูกเลือกให้สมควรเป็นมเหสีของจักรพรรดิ การคัดเลือกพระยาเป็นธรรมเนียมของราชวงศ์ชิง โดยจะให้ขุนนางเชื้อพระวงศ์และผู้ใหญ่ในวังช่วยกันคัดเลือกสตรีที่มาจากตระกูลผู้ดี มีการศึกษาพื้นฐานดี หน้าตาเรียบร้อย และไม่มีตำหนิเสียหายทางครอบครัว สกุลของเหวินซิ่วมีเชื้อสายมองโกล และมีความสัมพันธ์กับราชสำนักเก่าทำให้มองว่าเหมาะสม เพราะการแต่งงานกับสตรีเชื้อสายมองโกลเคยเป็นธรรมเนียมที่ใช้เชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างราชวงศ์กับชนกลุ่มนี้ตั้งแต่สมัยก่อน การเมืองถึงราชวงศ์ชิงจะไม่ปกครองแล้ว แต่การมีพระมเหสีก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ขององค์จักรพรรดิว่ายังดำรงพระเกียรติยศและรักษาธรรมเนียมได้ครบถ้วน คนที่มีบทบาทสำคัญในการคัดเลือกภรรยาให้ผู่อี คือจักรพรรดินี ม่านชุ่ง และเชื้อพระวงศ์ฝ่ายใน เธอเลือกให้เหวินซิ่วเข้ามาเป็นพระมเหสีรอง ในขณะที่ว่านรงได้รับเลือกให้เป็นจักรพรรดินีเอก ชีวิตในวังไม่ได้หรูหราสวยงามอย่างที่ใครคิดนะ เหวินซิ่วต้องอยู่ใต้ร่มเงาของจักรพรรดินีว่านรงตลอดเวลา ทุกอย่างในวังก็เคร่งพิธี เธอถูกปูยีละเลย ถูกมองข้าม หัวใจของเธอว่างเปล่า แถมยังต้องอยู่กับความอิจฉาและหวาดระแวงภายในวังหลัง หลังจากที่ปูยีถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้าม ชีวิตก็ยิ่งพลิก เขาไปอยู่ที่เทียนจิน บ้านพักสไตล์ยุโรปชื่อจิ่งหยวน มีทั้งจักรพรรดินีว่านหลงและเหวินซิ่วอยู่ด้วย ลองนึกดูสิสามคนอยู่บ้านเดียวกัน ความสัมพันธ์มันตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะปูยีก็ทุ่มใจให้ว่านหลงเต็มที่ ทิ้งให้เหวินซิ่วเป็นแค่เงา จนถึงปี 1931 นี่แหละ จุดพีค เหวินเซี่ยวแบบไม่ไหวแล้ว เธอไม่ได้อยากมีแค่ตำแหน่งที่สวยหรูแต่ไม่มีความสุข เธออยากมีชีวิตจริง อยากมีความรัก อยากใช้ชีวิตของตัวเอง เลยตัดสินใจทำสิ่งที่ผู้หญิงในยุคนั้นแทบไม่มีใครกล้าทำคือ ขอหย่าจากจักรพรรดิ ตอนนั้นเธอแอบวางแผนกับน้องสาว วันหนึ่งเธอบอกคนในบ้านว่าจะออกไปเดินเล่น แต่จริงๆ ไปโรงแรมเพื่อเจอกับทนาย ยื่นเรื่องฟ้องหย่าในศาลเทียนจิน เรื่องนี้ทำเอาสังคมจีนสั่นสะเทือนสุดๆ ลองคิดดูสิ ผู้หญิงคนหนึ่งจะหย่าจากจักรพรรดิข่าวดังไปทั่วประเทศเลย บางคนก็ด่าเธอ หาว่าอกตัญญูต่อราชวงศ์ แต่หลาย ๆ ผู้หญิงในยุคใหม่กลับชื่นชมเธอ เห็นว่าเธอกล้าหาญเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่กล้าเลือกเส้นทางชีวิตเอง การเจรจากันยืดเยื้ออยู่พักใหญ่ สุดท้ายตกลงหย่ากันวันที่ 22 ตุลาคม 1931 มีการตกลงทำสัญญาหย่าอย่างเป็นทางการ ปูยีต้องจ่ายเงินค่าเลี้ยงชีพให้เหวินซิ่วทุกปี เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่ได้ เธอได้ทรัพย์สินบางส่วน เช่นเครื่องประดับ เสื้อผ้า และเงินก้อนหนึ่งติดตัวไป แต่เธอไม่ได้สิทธิ์ในตำแหน่งหรือเกียรติยศใด ๆ อีก หลังจากหย่าแล้ว ถือว่าตัดขาด เงื่อนไขสำคัญ เธอต้องไม่ใช้ฐานะมเหสีเก่าไปหาประโยชน์ต่อ เรียกว่าเหมือนเซ็นสัญญาเลิกใช้บรรดาศักดิ์เลยแหละ แต่ก็ต้องยอมตามเงื่อนไขแปลกๆ จากฝ่ายปูยี เช่น ห้ามแต่งงานใหม่เพื่อรักษาหน้าของราชวงศ์ แต่ถึงจะมีเงื่อนไข เธอก็ได้อิสระ ได้หลุดจากชีวิตที่อึดอัดเสียที หลังหย่าเหวินซิ่วกลับไปใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา เธอเปลี่ยนชื่อเป็นฝูยู่ฟาง ไปสอนหนังสือ ทำงานเป็นครู ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมากๆ ไม่ได้กลับไปข้องเกี่ยวกับการเมืองหรือราชสำนักอีกเลย เธอไม่มีลูกกับผู้อีและไม่แต่งงานใหม่ หลายคนที่เคยเจอเธอบอกว่า ถึงเป็นอดีตมเหสี แต่เธอใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปจริงๆ ไม่ได้ถือตัว บั้นปลายชีวิตเธอไม่ยาวนัก ปี 1953 เธอเสียชีวิตที่ฉงชิ่ง ตอนอายุเพียง 44 ปีเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่สั้น แต่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพราะงั้นเวลาเล่าถึงเหวินซิ่ว คนเลยจำเธอได้ว่า ผู้หญิงธรรมดาที่กล้าหาญพอจะหย่าจากจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีน ฟังแล้วแบบสุดจริง เหมือนผู้หญิงที่บอกว่า ฉันไม่ต้องการตำแหน่ง ไม่ต้องการบัลลังก์แค่ขอมีชีวิตที่ฉันเลือกเองก็พอ ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกัน EP หน้านะ